คือตอนแรกอะคิดว่าการจำเก่งจะทำให้ได้เปรียบในการเรียนหมอ แต่คือพอเรียนมา สาม ปีอะพบว่าคนที่เข้าใจลึกๆอะคือคนที่เก่งแล้วก็เรียนได้รอดในระยะยาว สวัสดีค่ะเฟิร์นนะคะ เฟิร์นอยู่ปีสี่คณะแพทย์รามาควบโทบริหาร เคยเป็นเด็กที่จัดการชีวิตตัวเองไม่ค่อยดีจนตอนนี้ติดคณะในฝัน เราทำ template Notion ขายนะคะ อยากให้คนที่ใช้เนี่ยเรียนเก่งขึ้นแล้วก็จัดการชีวิตได้อย่างมีความสุขมากขึ้น มาเริ่มก็คือตอนแรกอะคนส่วนใหญ่ใช่ปะก็จะคิดว่าแบบอุ้ยแบบเข้าหมอมาถ้าจำเก่งดีแน่นอนแบบไปได้ไกลไปได้สวยแน่นอน เออคืออ่ะเราเคยแบบใช้เทคนิคในการท่องจำหลายแบบไม่ว่าจะเป็นแบบ flashcard ใช่ไหมที่มันแบบมีแบบหน้าเป็นคำถามข้างหลังเป็นคำตอบ แล้วก็แบบเคยแบบท่องแบบไม่รู้อะเคยผ่านประสบการณ์การท่องหลายแบบมากๆ จนมาเจอคำถามที่มันแบบประยุกต์ มีความ clinical แล้วก็อ่ะคือการจำอะมันทำให้เราสอบผ่าน แต่ถามว่าคะแนนดีไหม ไม่อืมคือจุดเปลี่ยนของเราก็คือเราเปลี่ยนจากการที่เราแบบจำอย่างเดียวอะมาเข้าใจก่อนแบบพอได้เนื้อหามาปุ๊บใช่ไหมแทนที่เราจะคิดว่าเราจะจำได้ยังไงอะให้คิดก่อนว่าเราจะเข้าใจสิ่งนี้ได้ยังไง ยังไม่ต้องสนว่าแบบมันจะเยอะเลื่อยเปื่อยมากมายขนาดไหน คือเนื้อหาแบบบางคณะก็แบบอาจจะเยอะมากๆใช่ปะสอบทีหนึ่งแบบวิชาหนึ่งแบบสามสิบกว่าบทแล้วบทหนึ่งแบบโอ้โหแบบเจ็ดสิบร้อยสไลด์หรือบางบทก็สองร้อยสามร้อยสไลด์อย่างเงี้ยคือมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะจำทุกอย่างได้หมด ต้องอย่าลืมว่าสิ่งที่เขาออกสอบอะถ้าเราลงถ้าเราเป็นครูหรืออาจารย์อะเขาก็ไม่น่าออกแบบทุกอย่างที่อยู่ในนั้นอะเพราะฉะนั้นพื้นฐานความเข้าใจเนี่ยสำคัญที่สุด เราจะมาแสดงให้ทุกคนดูว่าการเข้าใจก่อนจำเนี่ยมันจะช่วยให้เราจำได้ดีกว่าจริงๆมาเราจะมาลองให้ทุกคนจำเนื้อหาแพทย์ เราจะมาพูดเรื่อง action potential เราจะมาแสดงให้ทุกคนดูว่าการเข้าใจมันสำคัญกว่าการจำยังไงนะอ่ะสมมติเราได้เนื้อหามาใช่ไหม เราแบบเราจะจำว่าสมมติเราจำก่อนว่า depolarization โซเดียมไอออนเข้า depolarization โพแทสเซียมไอออนออกอ่ะสมมติเราจำไปอย่างนี้ โซเดียมเข้า depo เอ่อโพแทสเซียมเข้า repo โซเดียมเข้า depo เลยอืมคือถ้ามันจำอย่างนี้แบบไปทุกๆสไลด์ทุกๆหน้าคือตายไปก่อนนะเออเพราะฉะนั้นอ่ะเราต้องมาแกะทีละคำว่าแบบ depolarization มันแปลว่าอะไร depolarization แปลว่าอะไร แล้วก็มาค่อยๆเข้าใจ ทีนี้ทำไงให้เข้าใจ สมมติว่าเลยในห้องไม่เข้าใจ ถามเพื่อนรักเพื่อนซี้คนนี้เลยนะ ไม่ต้องอาย หรือถ้าใครอันนี้ใช้โปรนะ มันก็เลยแปะภาพได้ แต่ว่าถ้าไม่โปรอ่ะ เราสามารถถามเป็นคำถามให้ได้ ก็ work เหมือนกันมากๆนะ ใช่ไหม แล้วก็แปะไป แล้วก็ให้มันแบบว่าอธิบายให้เราฟังว่ารูปเนี้ยมันแบบเกิดอะไรขึ้นบ้างอ่ะ เนี่ยเขาก็จะอธิบายให้ฟังเลยว่า อย่างอันนี้เขาบอกว่าเฟสหนึ่งมันคือ resting เฟสสอง depo ก็คือเขาบอกว่า โซเดียม channel เนี่ยจะเปิดทำให้โซเดียมอ่ะเข้ามาในเซลล์อ่ะเราก็เข้าใจละ อ๋อ ที่มันเกิด depolarization ที่แปลว่า voltage ขึ้นใช่ปะ voltage ขึ้นก็คืออะไร เป็นบวกเยอะขึ้นในเซลล์เยอะขึ้น แปลว่ามันมีโซเดียมเข้ามา อ่ะ แล้ว phase สาม phase สามคืออะไร เดี๋ยวใช้อีกสี phase สาม repolarization เขาบอกมันคือการที่โซเดียม channel เนี่ยมัน inactivate ไม่ทำงานละ แต่ว่าอะไร โพแทสเซียม channel มันเปิดแล้วโพแทสเซียมมันออกจากเซลล์ แล้วโพแทสเซียมมันเป็นอะไรโพแทสเซียมมันเป็นบวก บวกออกจากเซลล์ใช่ไหม แสดงว่า voltage ก็ต้องลดลง เพราะบวกมันออกจากเซลล์ไง เออ แล้วก็เข้าใจแล้วไงว่าแบบ เออทำไมมันถึงโซเดียมไอออนเข้าตอน depo และโพแทสเซียมไอออนออกตอน repo และโซเดียม channel เปิดตอนไหนโพแทสเซียม channel เปิดตอนไหน นี่ไง ก็เข้าใจละ ก็จำได้อย่างถ่องแท้มากขึ้น และทีนี้พอมีแบบโจทย์ยากๆมา เช่น แบบอย่างนี้ มาเป็นแบบเคสเป็นอะไร ประยุกต์ได้แล้วจำได้นานจำได้อย่างเข้าใจด้วย นี่ยังไม่พอนะ นี่เขาสรุปให้ด้วย chatgpt ว่าแต่ละ phase มันยังไง Channel involve อะไรบ้าง แล้วการที่เราสรุปเป็นตารางเนี่ย มันจะทำให้แบบเห็นเปรียบเทียบมากขึ้นเนาะทีนี้เราจะมาสรุปเองแล้วให้เพื่อนรักเราช่วยดีกว่า อันนี้เราก็เป็นเทคนิคการเรียนที่รู้สึกว่าเป็นรากฐานสำคัญที่สุด ส่วนเรื่องแบบการ active recall การทำ flashcard ทำสรุปตารางหรือว่าอะไรต่างๆ เนี่ย คือมันค่อยตามมาทีหลังได้ ก็ถ้าใครอยากเรียนรู้เทคนิคการเรียนเพิ่มเติมใช่ไหมไม่ว่าจะวิชาท่องจำหรือวิชาแบบคำนวณอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าลืม Academic Life OS นะ เป็น template Notion ที่รวบรวมเทคนิคการเรียนของพี่ตัวตึงทุกวิชา รวมถึงคณะสายสุขภาพด้วย มีทั้งสองแบบเลย ไปตามด้านล่างได้ ก็ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้หรืออยากได้คลิปแนวไหนก็คอมเมนต์ได้เลยนะ ขอบคุณที่รับชมมากๆค่ะ บาย.